กลับมาแล้วครับช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วครับในรายการ V LiveBRARY สู่รู้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรื่องราวของเราเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของที่คุณผู้หญิงเนี่ยพกติดกระเป๋าอยู่ตลอด
ลิปสติก
เฮ้ยคุณใช้บ่อยปะ
สองครั้ง
โอ้เวลาผู้หญิงทาลิปสติกทำไง
เห็นพี่จ๋าดู
บ้า
พี่จ๋าแต่งหน้าที่ Channel V
ไม่ใช่ ไม่ได้ปากขยับขนาดนั้น
ขนาดนี้นะ
ไม่ใช่
ก็ถือว่าลิปสติกนะฮะผู้หญิงขาดไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่แปลกของลิปสติก
ของลิปสติก
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้
ซึ่งคุณรู้
ไม่รู้ครับจะมีคนมาบอกเรา
อ้าว โอเค
เออไปชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะนุ่นศิรพันธ์วัฒนาจินดาค่ะ วันนี้นุ่นมีความรู้อยู่หนึ่งเรื่องเอามาแชร์ค่ะ สาวๆนะคะ ก่อนออกจากบ้านต้องมีกิจกรรมหนึ่งอย่างที่ต้องทำค่ะ เชื่อได้ว่าอย่างนั้นคือต้องทาลิปสติกค่ะ วันนี้เสื้อสีนี้บางคนจะทาลิปสีส้ม อีกสีหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนลิปเป็นสีแดงฉูดฉาด แต่คุณเชื่อไหมคะว่าลิปสติกที่คุณซื้อมา ไม่ว่าจะมีสีแดงสีส้มสีอะไรก็ตามเนี่ย มีส่วนผสมของเกล็ดปลาอยู่ในนั้นด้วย
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว สาวชาวอียิปต์จะนำแมลงปีกแข็งสีแดงนำมาบดผสมกับไข่และนำมาทาปาก ต่อมาพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งทรงโปรดให้ผลิตลิปสติกขึ้น โดยนำสีแดงมาผสมกับขี้ผึ้ง หลายศตวรรษต่อมาได้มีการนำปรอทมาผสมในลิปสติก เพื่อให้ลิปสติกมีสีแดงมากขึ้น ส่วนในปัจจุบันส่วนผสมของลิปสติกนั้นหลักๆก็คือแว็กซ์น้ำมันและก็เม็ดสี แต่ถ้าจะให้มีความมันวาวแบบ shimmer ก็จะต้องผสมสารไมก้า ซิลิก้าหรือเกล็ดปลาบดละเอียดลงไปในเนื้อสี เพื่อให้เกิดความมันวาวนั่นเอง เพราะในเกล็ดปลามีสารเรืองแสงสีเงิน ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นหรือยาทาเล็บที่เป็นประกายมุก ก็มักจะทำมาจากเกล็ดปลาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งปลาแฮริ่งเป็นหนึ่งในปลาที่ถูกนำมาใช้ในการผลิตมากที่สุดในโลก
อืมไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าลิปสติกที่เราใช้จะมีส่วนผสมของเกล็ดปลาด้วยนุ่นก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าทาแล้วสวยอะรู้ไว้ใช่ว่าค่ะ
โอ้
เป็นไงแปลกไหม
งงดิ
เขาบอกว่าลิปสติกส่วนใหญ่นะครับมีส่วนผสมของเกล็ดปลา
ใช่จนถึงปัจจุบันเนี้ย
ก็ถ้าคุณผู้ชมไปที่ตลาด
ค่ะ
ใครถอดเกล็ดปลาเอากลับมาบ้านนะครับ เอากลับมาบ้านแล้วมาทาปากนะฮะ
จะได้มันเป็น shimmer
ครับผมเออ
อ๋อประหยัดเนาะ
นะฮะอ่ะผ่านไปแล้วครับเรื่องแรกครับสู่รู้ของเราลิปสติกนั่นเองมาถึงสู่รู้เรื่องที่สองกันบ้างครับพี่จ๋า
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวของรถยนต์แต่ว่าวันนี้สู่รู้ของเราเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ของทั้งโลกครับ
อืม เหรอ
อยากรู้ไหมเป็นเรื่องอะไร
อยากรู้สิ
ไปฟังเขาคนนี้เลยฮะ
สวัสดีครับก๊อฟพิชยะครับสู่รู้วันนี้ครับก๊อฟก็จะมาพูดเรื่องรถยนต์นะครับรถยนต์ใน บ้านเราครับเยอะมากเยอะมากบนถนนนี่ที่เราเห็นนี่ก็เต็มไปหมดเลยแล้วก็รถติดทุกวันจริงๆถ้ารถเราเนี่ยบนโลกเราถ้าเราเอามาต่อกันรอบโลกเนี่ยจะสามารถต่อกันแล้ว เหมือนเรียงกันเนี่ยต่อกันอะเป็นแถววนอยู่รอบโลกเนี่ยหกสิบห้ารอบครับ
ข้อมูลจากวารสาร Watch ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับวงการธุรกิจรถยนต์ทั่วโลกเปิดเผยว่า ปัจจุบันมีรถยนต์ประเภทวิ่งบนท้องถนนทั่วโลกถึง หนึ่งพัน ล้านคัน ซึ่งสหรัฐอเมริกายังคงครองสถิติประเทศที่มีรถยนต์มากที่สุดในโลก ในอัตราส่วนรถยนต์ หนึ่ง คันต่อประชากร หนึ่งจุดสาม คน รองลงมาก็คือจีน ประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านคัน แซงหน้าญี่ปุ่น ซึ่งมีรถยนต์ เจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านคัน ขณะที่ประเทศอินเดียมีรถยนต์ทั้งหมด ยี่สิบจุดแปด ล้านคัน ส่วนของไทยก็ สิบสอง ล้านคันค่ะ ซึ่งถ้าเรานำรถยนต์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ มาต่อกันก็จะวนรอบโลกได้ หกสิบห้า รอบ เส้นรอบวงโลกเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร หกสิบห้า รอบก็เป็นระยะทางประมาณ สองล้านหกแสน กิโลเมตรค่ะ ส่วนสถิติการจราจรที่ติดขัดที่สุดในโลก อยู่ที่ฝรั่งเศส บนทางด่วนจากลียงสู่ปารีส เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่มีการจราจรติดขัดยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรค่ะ
เป็นไงล่ะครับ <laughs> พอรู้แล้วมันหกสิบห้ารอบเนี่ยเราก็ควรจะรณรงค์นะครับส่วนตัวครับเองคิดว่าน่าจะแบบจำกัดเหมือนที่แบบต่างประเทศเขาจะมีจำกัดว่าครอบครัวหนึ่งซื้อรถได้กี่คันอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เยอะเกินเงี้ยถ้าแบบซื้อครอบครัวหนึ่งซื้อสิบคันเงี้ยคงต่อเพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบห้าล้านรอบอะไรเงี้ย
พี่เพลีย
พี่เพลียไหมฮะนอนน้อยนะฮะ
พี่เพลียเรื่องรถติดไม่ใช่
อ๋อเรื่องรถติดใช่ไหมครับ
เพลียเพลียจริงๆ
ต้องยอมรับกันไปสำหรับรถติดนะครับวันนี้ครับหมดเวลาแล้วนะฮะแต่ว่าขอฝากไว้นิดนึงครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำลายสถิติ
ค่ะ เหรอมันเป็นเรื่องดี
ไม่ดี
ค่ะ
ผลสอบโอเน็ตครับครั้งล่าสุดนี้นะฮะเด็กไทยของเรา
อืม
ทำลายสถิติประเทศไทยครับ
สถิติโลกเลยอันเนี้ยโลกเลย
สถิติโลกเลยนะ ในการทำข้อสอบได้ไม่ถึงร้อยละยี่สิบ
ผลสอบโอเน็ต โอเน็ตภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์เนี่ยออกมาว่าเด็กไทยเนี่ยทำได้ไม่ถึงร้อยละยี่สิบ
อ่า ครับอย่างพี่จ๋าครับมีความคิดเห็นยังไงเป็นด็อกเตอร์แล้วเนี่ย
ค่ะ ยังแป๊บนึงใจเย็นกดดัน
อ๋อ
ค่ะพี่มีความคิดว่าจริงๆแล้วในการเรียนที่ยิ่งไปกดดันน้องๆมากเนี่ยบางทีมันทำได้ไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าเราก็ต้องตั้งใจเรียนอยู่ดีแหละนะคะ
ครับผม
ยังไงเนี่ยการศึกษาแบบพื้นฐานอ่ะเราก็ต้องทำให้มันได้มากกว่านี้นะคะน้องๆพี่เอาใจช่วย
อืม <laughs> ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเรามี Facebook นะเข้าไปดูภาพเบื้องลงเบื้องหลังกันได้
ก็ติดต่อสื่อสารกับเราได้ที่เดิมนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดมีอะไรอยากจะให้ข้อเสนอแนะเราบ้างเลยนะคะอยากให้ทำเรื่องอะไรอยากให้ศิลปินคนไหนมาเนี่ยก็สามารถแนะนำได้
ครับ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำในรายการของเรานะฮะขอบคุณบ้านพี่หนึ่ง
ค่ะ
อี ทีซี
ฮะ
มากๆครับ
นี่เราอยู่บ้านพี่หนึ่งเหรอ
เราอยู่บ้านพี่หนึ่งขอบคุณนะครับพี่หนึ่งครับผมครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง
ลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ